รีวิวแกะทอง
มันมีอีหยังมาที่ตัวอีกวะ
สร้อยคอทองคำหนักสองสลึง
อืมเชื่อ
ส่งมาถึงบ้านเรียบร้อย
เขาตัว
จากระยอง
ป้าเขาตัว ท้องเนี่ย
จากคุณนิวครับคุณนิว
มันเงินแท้
พาซื้อผ่าน ติ๊กต็อก
ท้องอีหยังเนาะมันเงินบ่เนาะแบบนี้ เขาตัวเล้าอยู่
อย่าปากอย่าปาก
ใบรับประกันครับ ใบรับประกัน ใบรับประกัน อ่า
ส่งมาจากไกลแท้
ดูสร้อยครับ สร้อย ข้างใน หนักสองสลึง สองสลึง
แม่นอีหลีว่ะของมันมันก็บ่ได้เลย
เรียบร้อย สวยงามมาก ตรงปกครับ Stop
งามเลยนะ วางลง อืมส่งมาอีหยังก็ส่ง